นี่แล้วนะคะ คนยืนรอยาวเลยค่ะ เขาให้เข้าทีละหนึ่งคน เขาตั้งป้ายไว้หน้าร้านนะ ให้เข้าไปทีละหนึ่งคน ไม่ให้เข้าไปยืนแอร์กันนะคะ ยืนรอเรียงคิวเลยค่ะ โอเค ต้นอ่อนผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลยไปเก็บสิ แต่ต้นเขายังไม่โต เก็บไปสิคะ เก็บรากเข้าไปด้วย ถอนเอารากเขาไปปลูกในสวนก็ได้ นี่ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เก็บ ต้นอ่อนๆดึงเอารากค่ะ รากยาวๆดึงรากไปปลูกค่ะ เอาไปปลูกในสวนได้ นี่ค่ะดู ต้นอ่อนๆเขาค่ะ นี่ค่ะ ถอนเอาต้นอ่อนๆเขา เขาจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ขึ้นทุกปี รากเขาจะแน่น เห็นไหมคะ ต้นอ่อนผักเสี้ยน ต้นอ้วนๆ รากขาด อันนี้รากขาด รากขาด นี่เป็น นี่ต้นอ่อนทั้งนั้นเลยค่ะ ถอนได้ ต้นอ่อน นี่รากขาด เอาอีก ถอนง่ายนะคะ ต้นอ่อนเขา ถ้าเขาแก่แล้วเขาจะถอนยาก นี่ค่ะ มาถอนอีกต้น นี่ค่ะรากยาว ผักเสี้ยน เอาไปปลูกค่ะ เอาไปปลูกในสวน นี่แน่น ถอนอีก นี่นี่ต้นนี้สวย ต้นนี้สวย จากแน่นๆรากรากถอนหลุดค่ะ ผักเสี้ยน ต้นอ่อนผักเสี้ยน กล้องสายนะ นี่ค่ะ หลุดค่ะ หลุด ส่วนใบไม้ออกนะคะ รากขาดก็มีค่ะ ที่ไม่ได้ขาดก็มี ส่วนใบไม้ออก ต้นอ่อนค่ะ เขาจะเหมือนใบบัวบกนะคะ ตอนที่เขายังไม่แก่ นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ต้นอ่อนผักเสี้ยน เดี๋ยวถอนอีกต้น นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นหนึ่ง ค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ แล้วกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ รัฐจะให้ดูต้นอ่อนของ ที่รัฐเก็บมานะ ต้นอ่อนของอะไร ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง รัฐเก็บมา ไปเจอเขาค่ะ ถอนรากเขามาว่าจะเอามาปลูกแล้วรากเขาขาด รากขาดนะแยกไว้ นี่รากเขาขาด อันนี้รากไม่ขาดนะคะ รากยาวเลย รัฐจะเอามาปลูกในสวนนะ ที่รากยาวรัฐจะเอามาปลูก อันนี้ต้นนี้ก็รากขาดค่ะ อันนี้ไม่ขาด ต้นอ่อนของเขานะ นี่ก็รากสมบูรณ์นะ รากสมบูรณ์ สี่ต้นนะ นี่ก็รากขาดค่ะ นี่รากขาดปลูกไม่ได้นะ เขายังเป็นลูกอ่อนอยู่นะคะ ถอนง่าย อันนี้ก็ขาดค่ะ นี่ก็ขาดแยกไว้ ได้ห้า ห้าต้นที่ไม่ขาด หกต้น เจ็ดต้น รากยาวเลยค่ะดู รากสมบูรณ์มากเลยค่ะดู รากยาว แล้วก็ที่ขาดก็ ที่ขาดก็ประมาณ หก แปด ที่ขาดแปด สิบ สิบต้นนะคะ ที่รากขาด รากขาดสิบต้น ที่รากไม่ขาดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ที่รากสมบูรณ์เลยไม่ขาดก็แปดต้นนะ ดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เขายังเป็นสาวๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ไปเก็บดีเลยนะคะ แต่รัฐไม่ได้เข้าป่านะคะ นี่เอาอยู่ข้างทาง แต่เป็นข้างทางที่อยู่บนแบบเขาเป็นเกาะขึ้นนะคะ เป็นเกาะเป็นเหมือนภูเขาข้างทางค่ะ ไม่ ไม่มีสุนัขไปขี้นะคะ อันนี้ขี้ไม่ถึงค่ะ สวยค่ะ รัฐจะเอาไปปลูกค่ะ อันนี้ ที่เขามีรากนะ รัฐจะเอาไปปลูก เสร็จแล้วที่ไอ้ที่ไม่มีรากนี้ รัฐก็จะเอาไว้ลวกทานค่ะ ถ้าไม่โดนสั่งห้ามนี่พาชวนเพื่อนไปเก็บแล้ว สวยงามค่ะ กำลังอ่อนๆเลย สวยเนาะ เอามาอวดให้ดูค่ะ เขาสวย บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ รัฐจะพามาปลูกผักเสี้ยนค่ะ ที่รัฐไปถอนมาค่ะ ดูรากเขา รากยาวเลย ประมาณแปดต้นนะคะ ที่รากเขารากยาวรากไม่ขาด รัฐจะปลูกทั้งหมดทั้งรากขาดและรากไม่ขาดเลยนะคะ รัฐจะปลูก ปลูกผักเสี้ยน ปลูกตรงนี้เลยค่ะ จะวางยาว รากเขายาว ปลูกต้นยาว นี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ด เจ็ดต้น นี่ต้นที่แปดนะ ปลูกทั้งหมดแปดต้น นี่รากยาว นี่รากยาวมากค่ะ ต้องขุดลึกๆหน่อย เพราะว่าเขายาว โอเค รัดปลูกทั้งหมด แปดต้นค่ะ เพราะว่าต้นที่รากเขาหักรัดจะไม่ปลูกนะคะ ปลูกเฉพาะรากที่สมบูรณ์ค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะใกล้ๆค่ะ ทั้งหมดแปดต้นค่ะ รัดปลูกไว้เฉพาะที่รากเขาสมบูรณ์นะ มาดูกันค่ะว่าเขาจะรอดไหม โอเคค่ะ ปลูกผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ต้นอ่อนผักเสี้ยนฝรั่ง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะว่าเขาจะรอดไหม โอเคค่ะ